สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยกันอีกเช่นเคยนะคะ ทางช่องจูจู6395 แนวทางเลขเด็ดค่ะ แนวทางหวยฮานอยนะคะ แอดก็จะวางแนวทางทั้งหมดด้วยกัน 2 สูตรนะคะ สูตรแรกนะคะ จะเน้นวิ่งรูดตัวเจาะนะคะ แบ่งเป็น 3 ฮานอยค่ะ ส่วนสูตรที่ 2จะเป็นการจับชุดวิน 2 ตัวนะคะ อันนี้จะเป็นฮานอยรวมนะคะ ก่อนจะมารับชมแนวทางหวยฮานอยของวันนี้นะคะ ก็แอดก็ขอไปตรวจผลหวยฮานอยของเมื่อวานกันก่อนนะคะ พร้อมแนวทางทั้ง2สูตรของแอดค่ะว่าทั้ง2สูตรนี้สูตรไหนเข้าดีกันบ้างนะคะ ฮานอยแรกนะคะตรวจผลฮานอยพิเศษก่อนนะ สูตรเน้นวิ่งรูดตัวเจาะนะคะ ผลการออกหวยฮานอยเมื่อวานนะคะ 3 ตัวบนออก 022 ล่างออก 21 ค่ะ 4 กับ 7 ไม่มาเลยนะ ก็หลุดนะคะ หลุดบนล่างเลย หัวเข้าเด้อหลุด แอดขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวมาตรวจหวยฮานอยปกติกันต่อค่ะ ตรวจผลฮานอยปกติของเมื่อวานนะคะ ผลออกบน 965 ล่างออก 14 ค่ะ บนบวกเข้าเด้อ ล่าง 14มา 4 ก่อนเลยเป็นตัววิ่งนะคะ เข้า 4 ตัววิ่งตัวเด่นนะคะ ดูสิคะว่ามีเจาะ 14 หรือเปล่า 1441ไม่มีนะคะ ทีนี้ถ้าใครได้รูดนะคะ ใครรูด 4 ก็เข้าเช่นกันค่ะ อันนี้เข้าวิ่งรูดเด้อฮานอยปกติเจาะไม่เข้านะคะ เข้าวิ่ง 4 นะคะ มาล่าง 14 เป็นวิ่งรูดแทนนะคะ หากใครได้รูดนะคะ ส่วนวิ่งไม่เข้าเด้อเอ้ยส่วนเลขเจาะไม่เข้านะคะแอดขออภัยด้วยนะทีนี้เรามาตรวจผลหวยฮานอย VIP กันต่อค่ะ มาตรวจผลหวยฮานอย VIP กันต่อนะคะ เมื่อวาน 3 ตัวบนออก 162 ล่างออก 08 ค่ะ บนไม่เข้านะคะ 3 กับ 8 ไม่ติดมาเลย ล่างออก 08เข้า 0 ตัววิ่งนะคะ เข้าตัวรอง ดูเจาะกันค่ะว่าแอดได้เจาะ 08 ไว้ไหม 08 หรือ 80ไม่ได้เจาะเนาะเสียดายจัง แต่ถ้าใครได้รูด 8 ก็เข้านะคะ เข้าวิ่งรูดเด้อ เจาะไม่เข้าขออภัยด้วยนะคะ อย่างที่แอดเคยบอกไว้เสมอ มันสูตรของแอดนี่จะเน้นวิ่งรูดเป็นหลักนะคะ ตัวเจาะนี้ก็บางครั้งอาจจะไม่เข้าก็ได้นะ ถ้าเข้าก็ดีค่ะ ดีไปค่ะ ถ้าไม่เข้าก็ใครเน้นวิ่งรูดก็เข้าเช่นกันนะคะ สรุปแล้วสูตรเน้นวิ่งรูดนะคะ ทั้ง3ฮานอยเข้า2ฮานอยค่ะ เข้าฮานอยปกติและ VIP เข้าเน้นวิ่งรูดนะคะ ส่วนฮานอยพิเศษหลุดนะคะ ทีนี้เรามารับชมสูตรชุดวินกันบ้างค่ะ ว่าเมื่อวานนี้ผลการออกพร้อมกับแนวทางเข้าดีอีกหรือเปล่านะคะ มารับชมสูตรชุดวินกันบ้างนะคะ ก่อนอื่นเรามา ตรวจ ชุดวิน3ตัวก่อนเนาะ จับชุดวิน3ตัวดูก่อนนะคะว่ามีหรือเปล่านะคะ ว่าเข้าดีหรือเปล่า ฮานอยพิเศษนะคะ บนออก022 ไม่เข้านะคะ ปกติ965 ไม่เข้า VP 162 ไม่เข้านะคะ วิน3ตัวไม่แตกเด้อมาดูวิน2ตัวบ้างค่ะ แตกหรือเปล่านะคะ ชุดวิน2ตัวนะ บนฮานอยพิเศษบน22ล่าง21 ไม่เข้านะคะ ปกติบน65ล่างออก14ในตารางแตกแล้วนะคะ6กับ5มาตัวรองนะคะ มาชุดรอง ออกตัวกลับและตัวที่แอดเน้นชอบด้วย65นี้เข้านะคะ ทีนี้14ไม่เข้า VP บนออก62ล่างออก08 6มีค่ะ2มี มาชุดเด่นออกตัวกลับ26 08ไม่เข้านะคะ โอ้ทำไมโทษทีนะคะ วันนี้กล้องสั่น เอ๊ะเป็นอะไรเนาะ ก็สรุปแล้วสูตรชุดวินนี้ก็เข้า ด้วยกันทั้งหมด2ฮานอยนะคะ มาฮานอยปกติบนค่ะ65ออกตัวกลับนะคะ มาชุดรองของแอดนะคะ และ เข้า62บน มาตัวกลับชุดเด่นค่ะ ก็ยังเข้าดีอยู่นะคะ ทั้ง2สูตรก็ถือว่าเข้านะ สูตรแรกก็เน้นวิ่งรูดตัวเจาะ สูตรที่2คือจับชุดวินนะคะ ก็ยังไงก็เข้ายังเข้าอยู่เนาะ ยังไงแอดก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ตามด้วยนะคะ ผิดถูกแอดก็ขออภัยด้วยเด้อ เดี๋ยวเรามารับชมแนวทางหวยฮานอยของวันนี้กันต่อเลยนะคะ ว่าแอดจะให้แนวทางเลขเด็ดอะไรบ้างนะ มารับชมแนวทางหวยฮานอยของวันนี้กันต่อนะคะ เป็นสูตรเน้นวิ่งรูดตัวเจาะนะ ก็จะมีทั้งหมด3ฮานอยนะคะ แอดจะแยกเป็น3ฮานอยนะ เป็นฮานอยของงวดวันที่ 17 พฤษภาคม 2564 นะคะ มาดูแนวทางฮานอยพิเศษกันก่อนค่ะ แนวทางหวยฮานอยพิเศษนะคะ เน้นวิ่งรูดเด่น 1 รอง 0 ค่ะ ชุดเด่นมี 12 14 18 ชุดรองมี 01 04 08 ชุดกันมี 13 19 และ 05 ค่ะ ทีนี้แอดจะเน้นตัวที่ชอบเป็นพิเศษ 4 ชุดเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวโทษที เดี๋ยวขอแอดเป็นปากกาก่อน จะได้เน้นเห็นชัด มี 14 ค่ะ ตัวแรกนะ ตัวที่ 2 01 ตัวที่ 3 08 ตัวสุดท้ายค่ะ ตัวที่ 4 19 1 4 0 1 0 8 1 9 4 ชุดนี้ที่แอดชอบเป็นพิเศษนะคะ ใครชอบตามแอดก็ตามนี้เลยค่ะ ไม่ชอบก็ 9 ชุดนี้ และหัวใจหลักของสูตรเน้นวิ่งรูดนะคะ คือตรงนี้นะคะ วิ่ง 1 รูด 1 วิ่ง 0 รูด 0 วิ่ง 0 รูด 0 ค่ะ ฮานอยพิเศษเป็นแนวทางแรกแล้วนะคะ เดี๋ยวมารับชมแนวทางหวยฮานอยปกติกันต่อค่ะ มารับชมแนวทางหวยฮานอยปกติกันนะคะฮานอยปกติค่ะ เน้นวิ่งรูดเด่น 4 รอง 5 ค่ะ ชุดเด่นมี 40 41 45 ชุดรองมี 50 52 56 ชุดกันนะคะ มี 43 48 และ 59 ค่ะ แอดจะเน้นตัวที่ชอบเป็นพิเศษ 4 ชุดเท่านั้นนะคะ ชอบ 40 ค่ะ ชอบ 56 ชอบ 48 และ 59 ค่ะ ตามนี้เลยนะคะที่แอดชอบนะ 40 56 48 59 นะคะ หัวใจหลักเน้นวิ่งรูดนะคะ วิ่ง 4 รูด 4 วิ่ง 5 รูด 5 ค่ะ ชอบเจาะก็ตามนี้ 9 ชุดนะคะ เดี๋ยวมารับชมแนวทางหวยฮานอย VIP กันต่อนะคะ มารับชมแนวทางหวยฮานอย VIP กันต่อนะคะ มารับชมกันค่ะว่าตัวเด่นตัวรองแอดให้อะไรบ้างนะคะ แนวทางหวยฮานอย VIP นะคะ เน้นวิ่งรูดเด่น 7 รอง 1 ค่ะ ตัวเด่นนะคะ มี 71 72 79 ตัวรองมี 12 14 19 ตัวกันมี 76 78 และ 18 ค่ะ ทีนี้แอดจะเน้นตัวที่ชอบนะคะ 4 ชุดนะ ชอบ 79 ชอบ 14ชอบ 76 และ 78 ค่ะ ตามนี้เด้อ หัวใจหลักสำคัญเน้นวิ่งรูดนะคะ วิ่ง 7 รูด 7 วิ่ง 1 รูด 1 นะคะ 4 ชุดที่แอดเน้นก็คือที่ขีดเส้นใต้นี้เลยค่ะ ถ้าชอบตามนี้ ถ้าไม่ชอบก็ 9 ชุดนี้นะคะ ก็ เป็นเพียงแค่แนวทาง ของหวยฮานอย VIP นะคะ อันนี้แนวทางนี้นะ ครบแล้วนะคะ เน้นวิ่งรูดตัวเจาะ 3 ฮานอย เดี๋ยวเรามารับชมแนวทางสู่ชุดวินกันต่อนะคะ มารับชมแนวทางสู่ชุดวินกันต่อนะคะ เป็นการจับชุดวิน 2 ตัวในตารางค่ะ ซึ่งมีเลข 6 ตัวในตารางนี้นะคะ มีเลข 1 เลข 8 เลข 0 เลข 9 เลข 2 เลข 3 ค่ะ เอา 6 ตัวนี้มาจับชุดวิน วิน 2 ตัวก็จะได้ทั้งหมด 15 ชุด แอดก็จะแบ่งเป็นชุดเด่น 15 ชุดเด่น 9 ชุด ชุดรอง 6 ชุดนะคะ หากใครชอบวิน 3 ตัวก็ลองจับกันเอาเองนะคะ จับกันได้นะ แอดจะจับแค่วิน 2 ตัวเท่านั้นค่ะ มาดูแนวทางก่อนนะคะ ช่องแรกชุดเด่นนะคะ มี 18 10 19 12 13 80 89 82 และ 83 ค่ะ ชุดรองมี 6 ชุดนะคะ มี 09 02 03 92 93 และ 23 ค่ะ ทีนี้แอดก็จะเน้นตัวที่ชอบเป็นพิเศษ 5 ชุดเท่านั้นนะคะ ชอบ 19 นะคะ ชอบ 80 89 09 และ 23 ค่ะ ตัวที่ขีดเส้นใต้นะคะ 19 80 89 09 23 ค่ะ อันนี้เน้นความชอบส่วนตัวนะคะ เป็นความชอบส่วนตัวเท่านั้นค่ะ ท่านผู้ชมอาจจะไม่ชอบตามแอดก็ได้นะ ถ้าชอบทั้ง 15 ชุดก็ตามนี้ เลือกตัวที่เราชอบเป็นพิเศษออกมาเองกันได้นะคะ ตามนี้นะคะ อันนี้คือแนวทางสูตรชุดวิน 2 ตัวของวันนี้นะคะ แอดก็ได้วางครบทั้ง 2 สูตรเรียบร้อยแล้วนะคะลืมไปว่าสูตรนี้เน้นฮานอยรวมนะจ๊ะ พิเศษปกติ VIP นะ 3 ฮานอยนะ ก็ครบหมดแล้วนะคะ ยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยทุกครั้งนะคะ ตัวเลขทุกตัวก็มีเข้ามีหลุดกันได้นะคะ ผิดถูกแอดก็ขออภัยด้วยนะ ยังไงก็มารับชมเพื่อความบันเทิงและดูเพื่อเป็นแนวทางกันนะคะ หากท่านผู้ชมท่านใดชอบคลิปนี้นะคะ รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยเด้อ และรบกวนฝากกดกระดิ่งกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ เวลาแอดมีแนวทางเลขเด็ดมาใหม่ๆ จะได้รับชมกันไวขึ้นนะ ก็ขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชม รวมถึงเข้ามาทั้งคอมเมนต์ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องของแอดกันด้วยนะคะ ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกันนะคะ วันนี้แอดขอตัวก่อนนะ สวัสดีค่ะ